ฮะ ไผลักกระเป๋าอากินนี่ ถ้าเอื้อยพาบ่เว้าอาก็บ่ได้ฮู้ซ้ำว่าหลานเอากระเป๋าไป คิดว่าเอื้อยพาเว้าในคลิปโทรศัพท์ผู้ใด โอ้ มันพายกระเป๋าไปทั่วทีปว่ะ <laughs> เอ้ย สบายดีเด้อป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซาน ไม่สบาย ทิดคือฮกแท้ลูก ฮะ คือฮกแท้ คือเฮ็ดเฮือนฮกแท้ อยากกินส้มเด้ สบายดีเด้อป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ไอ้ทิด เฮ้ย มีอยู่เรื่องม่วงเด้ โอ้ ม่วงชอได้ หมาไงไงนี่ล่ะ มันเอามาเช้านี่ เออ ก้อยไว้ กูอยากอยู่ เฮ็ดหยังลูก บายดีก่อน บายดี บายดีป้าลุงก่อนไว้ หาดไอ้ทิดไปปล่อยว่าวเลยเด้ เฮ็ดหยังอันนี้นะ ฮะ เอาแม่พัดลมหน่อยนี่ เฮ้ย พัดลมหน่อยนี่ เอานะแม่ เอานะแม่ ไปเอาม่วงไปให้ไอ้พาปะ ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบก่อน ผู้ โอ้ หมดคันเลยค่ะ ไปใส่ผู้ลูก ไปใส่อยู่นอกผู้ ไป เออ เอาหลายเติบเลย น่ะ เอาโตในถุงนั่นเมือเลยนะ ในถุงโตกันเทบ่เบิด เออ <coughs> ไป ไปลูก อ่ะ เอาไว้ ไปให้พาเด้อ หิ้ว จับดีๆ จับดีๆ เอาลูก อ่ะ ตรงนี้มีแต่ถุงว่าวไอ้ทิด อู้ย เอาถือสองมือ บ่ ถือ ลูกกู <laughs> หนักบ่ลูก หนักบ่ อุ้ย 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 หลานข่อยเดิบเด้งเดิบเด้งอยู่ เฮ้ย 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 เอาม่วงมาให้ไอ้พาเลย เอ้ย เอ้ย หนักบ่ลูก หนักบ่ หิ้วเอา หิ้วเอา อุ้ย ยางมัน ยางมัน ยาง บ่จับ บ่จับ เฮ้ย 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 บ่ได้ไปได้ บ่ได้ไปได้ พอดเด้ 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 ป้าลุงเบิ่งเด้ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เฮ้ย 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 เฮ็ดโลดลูก เฮ็ดอย่างมีความสุข เฮ็ดโลด เดี๋ยวแผ่นดินไหวเด้ เฮ้ย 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 เออ เฮ็ดลูก ทอดลูก เออ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เฮ้ย เฮ้ย เด้อย่านได้ ย่านได้ ย่านได้ เดี๋ยวเด้อ บ่ไปลูก บ่ไป มาพี้ โอ้ ยังแล่นก่อน <laughs> ยังแล่นก่อนเลย เออ เฮ้ย ว่าเด้อ เอา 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 สิล่มเลยเนาะ ล่มเลยเนาะ โอ้ย อ่อนช้อนเด้ ใส่เกิบหั้นเด้ พุ้นน่ะ ไปเบิ่งไอ้ทิศน่ะ ไอ้ทิศเล่น เห็นบ่ไอ้ทิศน่ะ วัด ตกบันไดนะเฮ้ย ไปเบิ่งไอ้ทิศไป ไป บ่ขึ้น บ่ขึ้น บ่ได้ขึ้น น้อย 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 ตึ๊ด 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 น้ำในแท่งก็หยดติ้ง ติ้ง ติ้ง ติ้งอยู่ โอ้ย บ่เซาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง น้ำ พี่ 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 ลุกมาพี่ ไปหาไอ้ทิศผู้ อยู่เฮือนอยู่ซานเฮ็ดก็ได้ สิปิดห้าน พี่ลุกไปทางนี้ ไป จี้ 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 มาทางนี้ ฮะ อามู อามู ตีหยัง ตีอามูนะ โอ้ย สิไปตีหยังสินะ สิไปตี ตีอามู อะไรหันว่ากับงัว อย่าเด้อ น้ำมันจับได้นะ น้ำจับได้นะ หมากกระแตบ หมากกระแตบกำลังเป็นดอก ใกล้สิได้กินอีกแล้วนะ อ๋อ มันหาวหลายอะ เป็นดอกซ้อนนะ ใกล้สิได้กินละ ย่างไปทั่วทีปก็รู้เลย <coughs> ไป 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 อ่ะ ไป ไป ย่างมืดมืดเว้น ฮะ ฮะ เสียงรถไผ ฮะ เสียงรถไผปี๊บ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  บอกว่า เสียงรถไผลูก ปี๊บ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  เสียงรถไผน้อ ปี๊บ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 อะ ออกไม่นะ เดี๋ยวเสียนปักมือนะ ไม่อามา ไม่อามา เสียนสิปักมือ ไอทิดหัวไปจ้ะ <coughs> ไอทิดหัวยังสิแซวเลย ไอทิดหัว <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้ออยู่ ไม่อามา เสียนสิปักมืออีหล่ะมา ทิ้งลูก มือปักหรอ เออ ทิ้ง ทิ้ง เสียนมันปักมือ ฮะ ไปละ ไปละ ไปหาอ้ายละ หาอ้ายละ หาอ้ายละ มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ บ่ได้ย่างเข้าหั้น วัด มาทางนี้ลูก มาทางนี้ พี่ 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 เข้าไปทางนี้ เออ พี่สิย่างหมุนเข้าไปทุกที่ เออ ถีบ เจ้าน่ะถีบ หมุนเข้าไปทุกที่ วาดน่ะทุกที่ วาดน่ะเข้าไปทุกที่ มาพี่ ทางนี้ <coughs> ไปจังสิเข้าทางนี้อยู่ มาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ เออ อ่ะ สิเข้าไปนี่ อย่าบอกสิเข้าไปนี่อีกนะ ย่างไปทางนี้ มาทางนี้ มาหน่อยสิกัด มาทางนี้ มาทางนี้ เออ ไป ย่าง ย่าง เบิ่งหา เสียนปักมือไปจ้ะ ไป เก่งว่ะ บ่ให้ นะ เฮ้ย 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 ขี้ติดมันสิบาดมือ ไป ไป เฮ้ย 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 หาไอ้ทิดผู้ หาไอ้ทิดผู้ ฮ้องดู ฮ้องหาไอ้ทิดดู ไอ้ทิดอยู่ไส เป็นได้ เป็นได หืม เป็นจังได ใส่ เออ เพียงไม้บาดมือสมหน้า สมหน้าคนดื้อ เบิ่งสิเป่าให้ เพียงเช้าแล้ว เอาสมน้ำหน้าคนขี้ดื้อ อันนี้ ไผขี้ดื้อ ไผบอกบ่ฟังกับมันเจ็บ อันนี้ โอ้ เพียง เพียง เช้าแล้วเด้ เพียง เช้า มันขี้ดื้อ มันบอกบ่ฟังความ ไม้กะบาดมือมัน เพียง เช้าแล้ว เออ เช้าแล้ว มาดูกะ มันบอกบ่ฟังเนาะ มันบอกบ่ฟังเนาะ เฮ้ย มันบอกบ่ฟัง มันบอกบ่ฟังกะไม้บาดมือมัน มา มา อาเป่าให้มา มันบอกบ่ฟัง อาบอกแล้วมันบ่ฟัง มันกะบาดมือมัน เพียง เช้าแล้ว เพียง นานเช้าแล้ว อ่ะ เช้าแล้ว ไปทางใดบัดนี้ ไปทางใดบัดนี้ ไปไส ไปไส ไปไสลูก ไปไส
แล้วมันยังไม่เงา
โอ้ย สิซี้ให้กันขึ้นเสาไฟฟ้าได้บ้าบ่ สี่นะ บ่สี่ได้ สี่ให้กันขึ้นเสา เสาไฟฟ้า
ที่บ้า
เสาไฟ
บ้า
ฟ้า
บ้า
โดย
บ้า บ้า บ้า
เสาไฟฟ้า
ไปแล้ว
เอาไปเด้อ รถ รถ รถหยัง รถอ้ายไผ รถ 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 รถอ้าย
กู้ไก่เราไม่อยากเล่น กู้ไก่ กู้ไก่
กู้ไก่ กู้ไก่อยู่ไสลูก
กู้ไก่มา มา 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 มา
กู้ไก่ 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 เบิ่ง เบิ่ง อาสิเบิ่งหม้อไฟนี่ เขามาเปลี่ยนหม้อใหม่บ่ อาสิเบิ่งหม้อไฟอานี่นะ หน่วยใด เขามาติดให้ใหม่บ่ เขาเปลี่ยนหม้อใหม่ อันนี้ตัวทอ ตัวอ ตัวงอ เออ แม่นอันนี้ น่ะ ทอง เขามาเปลี่ยนให้ใหม่เด้อ อันนี้ซื้อหอย <coughs> วัด วัดมาแม่วัด ค่อยค่อยค่อยย่าง หาด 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 สิล่ม เอ้ย หม้อไฟ ไป เมือไป เมือไป เมือบ่ เบิ่งยังนี่ ไป เมือไป มาหาไปจอยไป เอ้า ย่างจับดิ <coughs> ผุ่นเอาหมู่มาแหละ เออ ย่านบ่ ย่านบ่ อีหลาย่านบ่ หึ หึ ย่านบ่
ย่านบ่
ย่านบ่ อีหลาย่านบ่
ก็จะเป็นบ่แล้ววันนี้บ่
ย่านบ่ ย่านบ่ เอาหมู่ได้นี่ เอาหมู่ได้นี่ ฮะ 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 นั่น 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 แปะโหเพิ่นย่านเลย นั่น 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 ย่านบ่ ย่านบ่ นั่น นั่น ย่านไหม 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 ไป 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 ย่านไหม ย่านไหม <coughs> ย่านไหม ย่านไหม ไปย่างย่าง ย่างมาเด้ ไปย่าง ไปย่างตามทางสิ มาพี่ โอ้ว <laughs> ลานกระสอน โอ้ว ไปย่าง
โอ้ ผมเรียนว่าอย่างไร
ฮะ
มัว มัว
งัว
มัว
งัว
มัวต้น
งัวชน
ต้นต้น
ไปแม่จอยว่ามีคนโทรมาปะ
มัวต้น
เออ
ต้นต้น
งัวชน งัวชน
ต้น
งัว งัว ผู้งัว
งัว
งัว ไผผู้ดื้อ ไผขี้ดื้อกับผู้นั้นเจ็บ เห็นบ่ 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 ย่านบ่ ไล่ไป ตุ๊ด อู้ อู้
อู้
เออย่านบ่ ย่านบ่
หมู หมูน้ำ
หมูเมือแล้ว
หมูแล้ว
เมือแล้ว เอามาเลยแม่ <coughs> เอามาพี่ มานะแม่ เอามันสิชน เอาเพิ่นไป เอา ไปเด้อ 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 พุ่นน่ะมันขึ้นมาอีกแล้ว ไปยัง เมือไป เมือไป เมือหาแม่จอยไป เต้นเลย เจ็บยัง สายไฟ สายไฟผ้า เออ ไฟผ้าเห็นหู
เอา เอา
สิไปเอาจังใดสายไฟ ไผสิเอาได้ลูก เอาไฟช็อตตายโล เห็นหน้า ตายโล เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เออ บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ ไปเด้อ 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 <coughs> ตายโล เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เอาเข้าไปเด้อ ย่านเด้อ เราบ่ได้อยู่เฮือนให้นะ เอ้า มาแม่ ป้า ป้า ไปปิดฮ้านอาป้า วัด ไปปิดฮ้านเสริมสวยอาป้า ป้า ไปปิดป้า ค่ำแล้วป้า ไปเร็ว โน เร็ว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  ไปปิดป้า ไปปิดป้า ไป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  เมือนะ <coughs> เมือป้าหลานนะ ไปปิดฮ้านก่อนเด้อ หยัง อย่าเก็บขี้ ขี้ ขี้ ไปไป เมือไป เตะก้นคนก่อนนะ เว้ายากแท้ ติ้วไผ
ติ้วเกิบนั่นเลย
เกิบหลุดเลย เนาะ ใช่ ใช่ ใช่ลูก ใช่ ใช่ เออ จังซั่นล่ะคนเก่ง ย่างเก่ง เว้าเป็นแท้ เบิ่งเตะก้นคนหน่อยก่อน มันคือสมอยแท้ เบิ่งเตะก้นเขาก่อน เตะก้นเขาก่อน ลงไป ลงไป เบิ่ง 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 อย่า มาเลยค่ะ ไป ไปปิดร้านเถอะ ไป เนี่ย ดึงแท้ ใส่จับดี ใส่จับดี เจ้าสิฮ้ายไผ เอา เจ้าสิฮ้ายผู้ใด ใส่ ใส่ ใส่ดีกว่าเฮ้ยนะ น่ะ เบิ่ง เบิ่ง จับให้นี่ เอา เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เอา เอา นั่น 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 อัน เสียงฉัน เอา เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่เกิบนี่ เอา เอา ไป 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 ไปมานะ เอา ไปมานะ นั่น ย่านบ่ ย่านบ่ น่ะ เสะมัน ไผมาน่ะ ย่านบ่ ไผไปติด อ๋อ ลุงดำมาแล้ว เอา หิ้วเอาลูก เออ เออ ลุงเอาแมงจั่นมาให้เดี๋ยว เห็นบ่นี่ อ๋อ ลุงเอาแมงจั่นมาให้เนาะ ไป ไปให้แม่จ้อยไป เออ ลุงเอามาให้ เออ ลุงเล่าเอามาให้ ลุงเล่าเอาแมงจั่นมาให้ อีหล่าเคยเห็นบ่นี่ มันฮ้องแง่นๆ สินะ โอ้ ย่านบ่ ย่านบ่ เอ้ย แมงจั่น
ย่าน ย่านบ่
บ่ย่าน บ่ย่าน เอาหิว อีหล่าย่านบ่ ใส่ตำใส่หมากม่วง ตำใส่ม่วงกินกับข้าว ตำใส่หมากม่วง ตำแมงจั่น เอาถือ ไป ไปปิดฮ้านก่อนไป มาไว้ลูก ถือมา เพิ่นย่านนะคะ ตกโศกแล้วลูก เอา อย่าลง มาพี้ ไปย่างมา อย่า อีหล่าอยู่หั่นนะ ตกโศกได้ มาไป เฮ็ดหยังกับโศกนะ มา มันเจ็บเด้ฮะ ไป เจ็บไปตัวถิ่มมัน เอาถือค่ะ <laughs> ย่าน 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 เป็นหยัง เป็นหยัง คนขี้ดื้อมันหักเจ็บ เพียงเศร้า หิวเอาลูก เดี๋ยวนะแม่มันเจ็บ ไป ย่างไป ไปย่างไป มดดังดินไป อยู่นี่ไป ไปย่าง ไปย่างไป ย่างไป เฮ็ดหยังพวงกุญแจอานะ เฮ็ดคือย่านคือหยังแท้ มันสิเป็นหยังอะนะ ไปไปไป โอเค สายป้าลง คลิปนี้ก็สาวทองก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะ ทางอันลุง หรือว่าพี่อ้ายนั่นเองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอาแมงจั่นมาให้ ผัวของเอื้อย ได้กินแมงจั่นค่ะ ใคร เออ เราโทรมากี้นี่ เราโทรมาอยากแมงจั่นมาให้ เออ เราเอาแมงจั่นมาให้ ผัวของเอื้อยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วว่าเราไปติดเองแล้วว่า เราก็ได้เอามาให้ เราฮู้ว่าเฮาบ่ได้กิน <laughs> ไปแล้วซะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ